สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
กถะสันติอิทะสัตตาปรชคะ ชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม สังกิเลส สังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจารา ธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสสเนนะปหาตาปาธัมมา ภาวนายปหาตาปาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตา ธัมมานะภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมา รัมมนาธัมมา ปมานารัมมนาธัมมาหินาธัมมาปัญจิมาธัมมาปณิ ธัมมามิจันตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาหนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามัง ตุกาธัมมามาคาธิปติโน มาหุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมเร Purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
และจะได้เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะคะ ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลค่ะ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติจำนวน 9 ท่านในชุดแรก ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลเบื้องหน้าพระคุณเจ้าค่ะ รูปที่ 1 เรียนเชิญนายเดชฤทธิ์ ถิตฉาย นายอำเภอสูงเนิน รูปที่ 2 นางจิรประภา ถิตฉาย ภริยาท่านนายอำเภอสูงเนิน รูปที่ 3 นายรักชาติ กิริวัฒนศักดิ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา รูปที่ 4 นายณัฐการ สุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลสูงเนิน รูปที่ 5 นางร่มไทร สุนทรหงษ์ พัฒนาการอำเภอสูงเนิน รูปที่ 6 นางบุญญนาถ นพรัตน์ เกษตรอำเภอสูงเนิน รูปที่ 7 แพทย์หญิงต้องตา ชนยุทธ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนิน รูปที่ 8 นางบุษรา อารีชาติ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอสูงเนิน รูปที่ 9 นางสุวิมล โขมจิต ท้องถิ่นอำเภอสูงเนิน และรูปที่ 10 คุณสำเริง สัมมาชีพผู้จัดการไฟฟ้า อำเภอสูงเนินค่ะ อ๋อค่ะท่านสำเริงทาสันเทียค่ะผู้จัดการไฟฟ้าอำเภอสูงเนินขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านค่ะ พระไตรบังสุกุลพระคุณเจ้ารูปที่4ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการได้ถวายปัจจัยไทยธรรมพระคุณเจ้าตามลำดับดังต่อไปนี้นะคะรูปที่1นายเดชฤทธิ์ ถิตฉายนายอำเภอสูงเนินรูปที่2ท่านพันตำรวจเอกสุภวัฒน์อังคสยาวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสูงเนินรูปที่3ร้อยเอกประจักษ์กอเกาะสัสดีอำเภอสูงเนินรูปที่4นายสุชาติยาวิสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราช รูปที่5นางสาวรัชนก แก้วจอหอปศุสัตว์อำเภอสูงเนินรูปที่6นายชยุทธพงศ์พัฒนาจุรีพันธ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนจุรีพันธ์รูปที่7นายสุรัตน์สังวิไลประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนินรูปที่8นายตะวัน ประดิษฐ์วงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินรูปที่9นางสาวสมจิตเกียรติกำใจขจรรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินและรูปที่10นายธงชัยสุวรรณกำนันตำบลโนนค่าขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านค่ะ
Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo
vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā
ครับ ลำดับต่อไปกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ วันนี้นะครับ ท่านพระเดชพระคุณนะครับ ท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ ด็อกเตอร์ ท่านเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ เป็นองค์ประธานสงฆ์ในพิธีนะครับ ในภาคเช้าพิธีสงฆ์